ด่วนครับทุกคนครับเมื่อเที่ยงที่ผ่านมาเสาร์ที่ 27 กันยายนปี 68 นะครับมีเหตุการณ์การปะทะเกิดขึ้นที่บริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตามรายงานบอกว่าทหารกัมพูชายิงปืนกลสลับกับยิงระเบิดใส่ฝ่ายไทยแล้วไทยเองก็โต้กลับด้วยอาวุธเช่นกันตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบรายละเอียดนะครับอ้างอิงข้อมูลชุดนี้มาจากข่าวสดนะครับบอกว่าเมื่อเที่ยง 3 นาทีที่ผ่านมาครับบริเวณช่องอานม้าอำเภอบ้านน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพบว่ามีฝั่งของกัมพูชาใช้อาวุธปืนกลยิงข้ามเข้ามาฝั่งของไทยก่อนที่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยจะตัดสินใจตอบโต้กลับไปด้วยการยิงปืนกลเข้าไปเช่นกันนะครับจากนั้นทางฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาฝั่งไทยขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็โต้กลับไปเช่นกันสถานการณ์ตอนนี้ที่ช่องอานม้าต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าทางการจะประกาศอะไรตามมาหรือไม่เห็นบอกว่าตอนนี้ทางอำเภอกำลังประชุมกันอยู่ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดนี้เป็นรายงานข่าวด่วนล่าสุดเดี๋ยวรอรายละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้งจากทางกองทัพนะครับ